ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เที่ยงร้องทุกข์วันนี้ครับเป็นเรื่องของถนนหนทางอีกแล้วฮะแต่ว่าเกิดขึ้นกับบรรดาน้องๆมอเตอร์ไซค์ที่ขับไปส่งอาหารส่งเอกสารแบบนี้ เดี๋ยวนี้ก็มีแอปพลิเคชันให้เลือกหลายบริการหลายสีอะฮะเสื้อสีเขียวบ้างชมพูบ้างอะไรบ้างไม่ว่ากันนะฮะแต่ว่าน้องคนนี้เนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์ตาม GPS เข้าไปคือคุณอย่าลืมก่อนว่าน้องๆพวกนี้ที่ส่งอาหารส่งเอกสารเนี่ยบางทีเนี่ยต้องขับไปในพื้นที่ที่ตัวเองไม่ได้ชินไม่ได้ถนัดเนี่ยมันไม่เหมือนเราท่านที่เวลาขับรถออกจากบ้านไปที่ทำงานทำงานกลับมาบ้านเราจะรู้หมดว่าถนนตรงไหนมีปัญหาเราจะรู้ว่าเอาเมื่อเช้ามีหลุมตรงนี้เดี๋ยวเรากลับตอนกลางคืนเดี๋ยวเรากลับไปมันมีหลุมตรงนี้เดี๋ยวเราเลี่ยงได้แต่น้องๆพวกนี้เขาไม่รู้ น้องคนนี้ครับขับรถเข้าไปส่งของในซอย Factory 2 ที่ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีแล้วปรากฏว่าตรงนั้นมีไซต์ก่อสร้างพอมีไซต์ก่อสร้างมันอาจจะมีอะไรบางอย่างมาหล่นขวางหรืออาจจะมีแท่งปูนหรืออาจจะเป็นน้ำคอนกรีตที่ซึมออกมาแล้วพอเวลาผ่านไปมันแห้งแล้วมันสูงถึง 50-60 เซนติเมตรคือมันสูงมากนะครับคุณผู้ชมครับ 50-60 เซนติเมตรนี่มันคือครึ่งเมตรน่ะ แล้วถ้ารถวิ่งไปแล้วมองไม่เห็นจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงครับประกอบกับในซอยดังกล่าวคือซอย Factory 2เนี่ยแสงสว่างมันมีไม่เพียงพอ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปจะเข้าไปส่งของ จังงังเจออีกทีชนเข้าไปเลยเต็มๆอ่ะคือไอ้แท่งปูนแท่งคอนกรีต 50-60 เซนติเมตรนั่นแหละครับทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วคราวนี้น้องคนนี้ร้องเรียนเข้ามาเพราะว่าอยากจะเรียกร้องหาความเป็นธรรม ให้มีคนมารับผิดชอบหน่อยดีไหมก็ต้องลองไปถามดูละครับว่าพื้นที่นี้ ไอ้ตัวก้อนถนนเป็นเนินสูงประมาณ 50-60 เซนติเมตรเนี่ยมันคือฝีมือของใครมันคือฝีมือของไซต์งานหรือเปล่าถ้าเป็นฝีมือไซต์งานไซต์งานต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเขาเพราะเขาต้องเข้าโรงพยาบาลบวกกับค่าเสียโอกาสในการที่ต้องหยุดงานแล้วไม่ได้เงินเพราะว่าคนพวกนี้ถ้าไม่ออกไปทำงานก็ไม่ได้เงินถูกต้องไหมฮะหรืออาจจะเป็นความผิดพลาดของหน่วยงานที่รับผิดชอบก่อสร้างถนนเส้นนี้หรือไม่อย่างไรอันนี้ไม่ทราบได้เพียงแต่ว่าน้องคนนี้ร้องทุกข์เข้ามาเราเลยร้องทุกข์ออกอากาศให้ไปถึงไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดก็ตามนะครับทั้งเอกชนที่ก่อสร้างอยู่แถวนั้นใช่หรือเปล่าผู้รับเหมาหรือเปล่าหรือเป็นหน่วยงานรัฐที่อยู่แถวนั้นและผมย้ำพิกัดอีกทีอยู่ที่ซอย Factory 2 ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีและมากไปกว่าไอ้แท่งปูนตรงนั้น การไฟฟ้าส่วนไหนนะที่รับผิดชอบตรงนี้ ลองไปติดไฟเพิ่มแสงสว่างให้กับซอยหน่อย ในอนาคตจะได้ไม่ต้องมีคนโชคร้ายเหมือนน้องคนนี้ที่ประสบอุบัติเหตุนะฮะ สวัสดีครับผมจั๊ด ธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ